จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้
ขอโทษนะครับ
เสี้ยววินาที
ไม่เป็นไรค่ะ
ที่ได้พบเธอ
ขอโทษนะครับ
จังหวะเธอยิ้ม
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ
จังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลง
เฮ้ยทำอะไรอ่ะฉันเห็นนะ
รู้แล้วก็มีแบบไว้
พี่คะ ขออะไรหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ พอดีไม่สะดวกครับ
มึงว่าไงนะไอ้อ้วน
จะให้ไม่ให้
ได้ครับ
เฮ้ย จะหนีไปไหน ได้กระเป๋าตังค์เขาไปแล้วอ่ะยังไม่พอใจหรอ
กระเป๋าตังค์ เอากระเป๋าตังค์ฉันไปตอนไหน
เอาคืนเขาไปสิ หรือจะให้ฉันแจ้งตำรวจ
ไม่ต้องแจ้งตำรวจหรอกค่ะ เพราะจริงๆแล้ว ฉันคือ ตำรวจครับ
จริงๆแล้วผมคือ สารวัตรครับ
สวัสดีครับท่านสารวัตร
และจริงๆแล้ว ฉันนี่แหละ โจรตัวจริง
โจร โจร